สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ภารกิจตามหาป้าบุญเจือ วันนี้เป็นวันที่ 46 ของการสูญหายแล้วนะครับ วันนี้ 24 เมษายน ยังอยู่กับพระอาจารย์เอียดวัดบ้านขันกับพระอาจารย์สายลุยนะครับ วันนี้จะปูพรมกันหลายคนเลย นี่เราแยกมาจุดนี้มาทางแถวป่าสาคู แต่เป็นบ่อแอ่งน้ำแอ่งเดียว แต่ว่าน้ำไม่เคยเหือดแห้งเลยในพื้นป่าแห่งนี้นะ เดี๋ยวพาไปแลครับ พิทัศน์ให้ฉายานามบ่อนี้ว่าสระโบกขรณี น้ำเขียวปัด แล้วก็น้ำลึก 4 เมตรได้ แต่ว่าเราเคยยังนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้แลบรรยากาศนะครับนะ ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกระจายข่าวกันด้วยนะครับนะ เรื่องการตามหาป้าบุญเจือวันนี้ 46 วันแล้วนะครับ ปีโรงเล็กครับอาจารย์ ไปได้ครับ ตอนนี้ก็เราบ่าย 2 เราแยกมาห้าคนนะ มีโกกิม มีฟลุก มีพระอาจารย์เอียด มีน้องเว มีปีมด ก็ยังหวังในทุกๆวันครับ หวังให้ได้เจอป้าเจือในสภาพที่ปลอดภัยนะครับนะ วันนี้ช่วงเช้าก็ได้ไปดำน้ำที่บริเวณคลองหานตามเบาะแสของน้อง ก็ที่ไปดำปลา แล้วก็มันไปเจอลักษณะคล้ายๆ ห่อผ้าสีขาวนะ ซึ่งก็มีการผูก มีการมัดธูปมัดอะไรไว้กันนะ ก็ไปพิสูจน์ทราบ แยกเป็นสองจุด ก็สรุปว่าจุดของผู้ใหญ่ปีดนะ ผู้ใหญ่หมู่ 7 ตำบลตองข่าย และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.ย่านตาขาวนะ ที่เขาไปพิสูจน์ทราบก็ได้พบนะครับ ไอ้ห่อผ้าปริศนาอัน แต่ว่าเป็นห่อผ้าเหล็ก คือไม่สามารถที่จะใส่ร่างคนไปได้ คือห่อมันไม่ใหญ่นะครับ นะว่าน้องตอนไปดำปลานะว่าเห็นในหน้ากากใหญ่นะว่านะ ถึงวันที่กลางคืนกัน ก็มันแจ้งมา ก็ไม่ปลื้อ ก็ได้โรไป ได้ให้ตรงใจ ให้ของใจนะครับ ก็เดี๋ยวเดินกันเรื่อยๆ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศการเดินค้นหานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้แลกันบรรยากาศของวันที่ 46 นะครับ อ๋อ อาจารย์จิ้มแล้วก็ดมอาจารย์ ถ้ามี ตามตือมีกลิ่นแล้วนะครับอาจารย์นะ ย่นไปตรงนี้ ลักษณะคล้ายๆป่าพรุ จะมีต้นสาคูแล้วก็ต้นหมากเจหมากส่วนนี้นะ ต้นกลมบางให้แบบนั้นนะ ก็ถ้าใครติดตามข่าวเรื่องป้าบุญเจืออยู่นะครับนะ ใครอยากจะมาช่วยเหลือในเรื่องของข้าวของ เรื่องของน้ำดื่ม เรื่องของข้าวสารก็สามารถมาได้เลยนะครับ ให้ปักหมุดโรงเรียนบ้านตองข่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ถึงกาถ้าปักหมุดมาถึงโรงเรียนแล้ว ก็เลยโรงเรียนมาประมาณ 1 กิโลนะครับ จะมีซอยเดินคอนกรีตซ้ายมือ เข้าซอยเดินคอนกรีตมาไม่เกินโล บ้านป้าเจือจะอยู่ขวามือ ก็ถ้าว่าใครเดินทางมาตามนั้น ก็เห็นรถเองแหละ เห็นรถจอดอยู่กลางเดินนะ นั่นแหละครับ บ้านป้าเจือนะครับ แต่ว่าพิทัศน์แนะนำนะ ถ้าใครพาน้ำมาให้ อันนี้เป็นน้ำขวดเล็กนะ ขวด 300 เหลือมิลลิลิตร อันนั้นขนาดกำลังดีเลยในการพกพาเข้าป่าเพื่อไปตามหานะ เพราะว่าถ้าขวดใหญ่บางทีกินไม่หมด ถึงก็ได้ของนะครับ แล้วถ้าว่าเป็นไปได้นะครับ เรื่องของเนื้อสัตว์ได้ไปนั่นแหละ โบไก่ โบหมู โบ อะไรแบบนั้นเลยครับนะคือได้ออกมาทำกับข้าวได้เพราะว่าตอนนี้ก็น้ำก็รู้สึกว่าจะเยอะแล้ว แต่ว่าก็ยังรับได้อยู่เลยครับรับได้ แต่ว่าน้ำตอนนี้ก็รู้สึกว่ามากนัดแล้วนะครับนะถ้าว่าเป็นไปได้ก็ให้เอาโบเนื้อสัตว์โบเนื้อหมูเนื้องัวเนื้อไก่อะไรก็แล้วแต่นะเพื่อเอามาปรุงอาหารเพื่อเลี้ยงคนที่มาตามหากันนะ นี่เลยอยากให้เลยต้นเม็ดคนรวบไม่รอบนี่ต้นเม็ด ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นเตนะสเม็ดโก นี่เตานัดมาตัวนี้นะ นี่แหละความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติของพื้นป่าที่ นาวงเอ็นนะพื้นป่าอย่างนี้เป็นพื้นป่าแต่คนแต่เด็กก็ตั้งใจเว้นเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ ศึกษาได้เรียนรู้ได้ชื่นชม ก็ถือว่าเป็น พื้นป่าแต่ผมว่างกันเลยพื้นป่านี้เพราะเป็นพื้นป่าอยู่ในบ้านผมกัน ช่องปันว่ารายแต่คนสมัยก่อนก็เว้นไว้ ซึ่งกับปืนเตะไม่ได้เป็นควนเป็นเนินเลยนะเป็นเตะเบอร์นี่ ซึ่งมันยากมากที่จะลงเรือ มาให้คนรุ่นหลังได้เห็นนะ เพราะว่าเขาจะ นูเม็ดเขาจะขอนเขาจะแต่งเป็นร่วนเป็นรายเม็ดนะครับ นี่ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีสำหรับคนรุ่นหลังนะครับปืนป่าอย่างนี้ นี่จะเป็นโกกิมนะครับ ลุก เว้ย เลยเว้ยน้ำเกี้ยวปึ๊ดนะ โอ้ สะโบกขอรณีผมตั้งใจไว้ นี่ถ้าได้แควกตั้ง ลุ่มปีออกให้หมดนะ นี่อะไรครับนี่ เว้ยลองยังเลยนะ3-4 เมตรไม่ต่ำนะครับนี่เป็นสภาพรอบๆของสระนี่จริง ตรงนี้ตั้งลุ่มปีเล่นมาดมไปจริงถ้าได้แควกตั้งนี่ มันจะเละง่ายมันจะเละง่ายวันนี้เลย นะครับนี่เป็นแอ่งน้ำ แอ่งเดียวแต่เป็นแอ่งน้ำธรรมชาตินะแต่ไม่เคยเหือดแห้งเลยของพื้นป่าแห่งนี้นะครับอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออก อยู่ในมาบในเตลุมนะครับเป็นป่าซากูป่ามักเจป่าลุ่มปีตรงนี้ นะครับก็คือ เจ้าหน้าที่บอกให้ฟังว่า เวลาหน้าแล้งนั้นด้านนอกก็จะทำเกษตรกรรมด้านนอกกันถึงกับช่วงหน้าแล้งไม่มีน้ำเขาก็จะ ดักเอาซอบมาดักพอแอ่งน้ำตรงนี้มันจะไล่ออกไปด้านตาติดตะวันออกนะครับแอ่งน้ำตรงนี้นี่จะไล่เป็นไส้ตรอเล็กๆไปซึ่งก็จะดักน้ำให้เป็นว่างขึ้นซึ่งก็สูบน้ำตรงนั้นแหละเพื่อไปใช้ในระบบเกษตรกรรมนะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะที่ ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้ให้เราได้เชยชมนะครับได้ใช้ประโยชน์ มานี่ก็เรา5 เมตรนะ เจียงเจียงบิดเจียงเจียงบิดโอ้มโอ้ม โอ้
ลองเพลงรวดเลยนะบอลลง ลองเพลงนักลงเลยวะ
แรงมันรุดเลย มา
มันเป็นรอง
ต้องให้เจียงไปเลยเจียงไปเลยจะลึกกว่านี้เลย
ตุ้ม
โอ้มุด
รูนไปเลย
จมเลย น้ำติบครับอาจารย์
อันม่วงขึ้นเลยครับ
กล่องขึ้น
ฟองขึ้น
กล่องเอวปักเข้าไป มันก็ประมาณเอาเม็ดได้นะ
โอ้
เป็นทริปนะผมเอานั้น
เดี๋ยวบางที่เดี๋ยวติ้มไปอาจจะไม่ลึกกี่รุดก็ได้
โลตรงกลางนู่นนะลึกรุดนะ ท่านผู้ชมคือกลุ่มแรกที่ได้เห็น
เอาเนื้อนี่ใหม่ไหวนี่
ภาพบรรยากาศของใต้น้ำในสระบัวคอรณีตรงนี้นะ
มาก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 
เดี๋ยวทางเราก็เอากลองจุ่มลงไปเลยบรรยากาศใต้น้ำนี้นะครับ
นี่จนตู้วัน
เอา
ดูธรรมชาติเนี่ย ผมก็กิน
เนี่ยใหม่มากคนเยอะๆนี่เลย
เห็นอะไรมั่งเหล็กเดียวใต้น้ำ ใครตาดีช่วยบอกที่ น่าถือว่ามาเคลียร์แล้วจุดนี้เพราะว่า เราก็ สำรวจมามั่งแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่ายังไม
ปักเร็วได้เยอะนะ
่อ้ายกองใจที่วันนี้ก็เลยป้ากลองว่าใต้น้ำให้ได้เห็นนะครับนะ
นี่มีมันลงยกขึ้นบนเลยความยาวมัน
การเนี้ยทุกคนก็ได้เห็นวันนี้ ตีแรกนะครับตีแรก ครั้งแรกเลยที่ได้ ก็อนุญาตจุ่มกลองลงไปนะโอ้
เจกลางป่า
บ่อน้ำอมฤต
หัวใจของ
ใจกลางป่านะครับ
เนี่ยฟังออก
นี่แหละตรงนี้แหละเป็นจุดที่ว่าพอก้าวมาปั๊บได้ยินเสียงของสิ่งมีชีวิตมากมายโบนกโบไรนะแต่ว่าเขาได้มาใส่น้ำตรงนี้ในการประทังชีวิตในการดำรงชีพนะครับนะโบสัตว์โบไรก็จะได้น้ำตรงนี้แหละหรือว่าไม่เคยแห้งเลยตลอดปีตรงนี้ นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์ไว้ให้นะครับนะ
เรามารบกวน
สวยงามนี่ถ้าเป็นไปได้ลงแรงครับว่าหน้ากรอบเลยว่าเทศภารกิจนี้แต่งให้ดีถึงก็จะตัดตั้งลงมาจากตัวน้อนนั้นไปหมด ถึงก็ให้คนได้มาจมนะตรงนี้นะ
มาเนี่ย
ให้คนได้มาจีนจม
อันตรายจังนี่เป็น ทุกบาทเลยจะเข้าในเพิ่ง ไม่มีว่างไม่เกี่ยวอะไร
อาจารย์ทำไรครับ
ไม่เอาตึงเลย
ผมที่อาจารย์จะ
<laughs> ใจให้เลยอาจารย์ไว้อาจารย์ตอดบอล
ออกมาเลย
อาจารย์ระวังนะครับ
ไม่เป็นโอ้ยแต่มันเป็นพึ่งลึกจังนี่
มันตั้มเลยนะอาจารย์นะ
อะไรตึงมาเลยตึงมาเลย
ให้ช่วยไปโตครับตีหนูเลยรอง
มัน ไม่ได้นะ
โอ้ไปโตบังโดในตราเป็นไปได้ไหม เป็นได้ไหม
ไกลเร่งไกลเร่ง
ไกลเลย เดี๋ยวเรามัดลงไปเลยนะพี่นะ
ได้
ได้เห็นตายตองให้จัดๆเลยนี่พี่บ่าวก็สละปลาก็มา
ยาวตัดตอนเลยนะ
ตอนแรกเราจุ่มลงไปกับไม้เทฟรี่มันลงได้ไม่ลึกนะเดี๋ยว
เดี๋ยว ปีมอเตอร์ว่ามัดกับวันนี้ว่ามันลอย
ลองเลยว่า
มันลอย
มัดกับไม้ไปถึงเราจุ่มไปตึงตองเลยนะ
ถ้าผมหรือมันลอยขึ้นได้นี่
ให้ทุกคนได้เห็นนะ
มาใน
ตัดยาววันนี้นะ
ว่าใต้น้ำมีบรรยากาศเป็นปลื้อในวังนี้นะ
มาในแต่
อ๋อ
เราจะทำการมัดกรองก่อนเพื่อความปลอดภัยนี่ได้ การข้ออนุญาตที่จะตั้งแล้วนะอาจารย์เอียดขออนุญาตอาจารย์นะครับขออนุญาตเก็บปาบนะคือ จำเป็นต้องเก็บปาบไม่ให้ตรงไส้ด้านใต้นะครับอันนี้ปีหมดก็ไปตัด ตั้งลุ่มปีนะครับยาวสัก 7-8 เมตรถึงเดี๋ยวเราจะมัดโกโปไว้ด้านปลายถึงก็ค่อยจุ่มแลบรรยากาศด้านใต้น้ำเอาแบบ ให้ลึกที่สุดนะตามที่ทำได้แต่ก็ทุกคนได้เห็นบรรยากาศใต้น้ำได้ให้กล้องใจกันนะ โอเคขออนุญาตจุ่มลงไปเลยบรรยากาศด้านล่างนะ ทุกคนช่วยกันเล่นนะครับไปตรงกลางก่อนนะกลางก่อนนะ เสี้ยวกลองไปเกี่ยวได้นะ
อย่าแย่งก้าไป
อย่าแย่งให้จมแรงวะนะ
ไม่ได้แย่งจมแรง
อาจารย์คิดเอ็นมันปลื้มมั้งครับตีนี้ซะเองนี่อาจารย์
ไม่ ถ้านี่ ไม่แต่ตัดก็มาใจลงไปในนี้ เป็น บ่อน้ำทิพย์ไม่ได้
ลักษณะใกล้ๆบ่อน้ำทิพย์นะอาจารย์นะ
มันนี่ไม่มีทางแกไม่ลงไปอยู่ซึ่งในพวกนี้ก็ไม่มี
ครับ ถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะอาจารย์นะ มีปลายน้ำไหม ปลายยังเลย
อย่างนี้อย่างนี้
<laughs>
อย่างนี้
นะครับ
เป็นก็เป็น
ถือว่าเป็นท่านที่ศักดิ์สิทธิ์นะใครเดินทางมาก็ให้ มีธรรมาคารวะนะมาที่นี่ ก็วันนี้มา สำรวจนะบริเวณของสระโบกกรณีนะสระตรงนี้ไปตัดตังเจอไหมนะครับมาสำรวจให้กองใจว่างว่าทุกคนที่เลคลิปนี้นะก็ได้ให้สงสัยไปนะในจุดที่ว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติแห่งเดียวนะครับที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่น้ำไม่เคยเหือดแห้งเลยในพื้นที่ป่าแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมก็ตรงนี้เราเคลียร์แล้วนะ
จุดนั้น
พระอาจารย์ก็บอกมาแล้วว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า เขาจะไม่ให้สิ่งสกปรกได้ลงไปเลยนะครับนะเป็นน้ำทิพย์นะครับก็ตรงนี้อยากให้ทุกคนให้กองใจได้ว่าไม่มีนะครับเดี๋ยวไปทัดจะมาทำคลิปอัปเดต ให้ทุกวันนะถ้าเป็นไปได้นะอาจจะไล่สดมั่งอัปเดตเป็นคลิปมั่งก็ให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พิทัศน์ทีมงานไม่ขึ้นเข้าลงเลอาจารย์เอียดวัดบานขั้นให้น้องเว่แล้วก็ญาติญาติทุกคนให้ชาวบ้านตำบลตองคายทุกคนนะครับช่วยแชร์ช่วย เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ